เฮ้ย ชอบเฮ้ย เฮ้ย ชอบ ชอบป้า ชืด ชอบหายตัว <laughs> โคตรโหดเลย เฮ้ย โคตรโหดอะ กราบสวัสดีพี่น้องคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม Riku Rihaga ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเกมที่ไม่มีใครขอกูมาหรอก กูอยากเล่นเองนะครับผม กูเพลงดังไปแป๊บนึง ให้ผมปรับเสียงก่อน โอเค ผมปรับเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ผมจะมาเล่นที่โหมดใหม่ที่ไม่ได้เพิ่งมาหรอก มาตั้งนานแล้วแต่ผมลืมอัดนั่นเอง ก็คือโหมดซ่อนหานั่นเอง ไปเริ่มเล่นกันเลย เฮ้ย จับคู่เร็วนั่นน่ะ มา เขาปรับเสียงก่อน เฮ้ย เล่นเนี่ย <laughs> ตัวโปรดผมเองฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอา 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 ไอ้เหี้ย กูอยากเต้นด้วยก็ไม่ให้กูเต้น มาครับผม ทำไมปุ่มกูเล็กอย่างงี้วะ แม่ง มันปรับอัตโนมัติใช่ไหมเนี่ย เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ เมื่อกี้มันปรับให้อัตโนมัติ มาดิ เป็นคนซ่อนนะครับผม อุ้ย เหี้ย พี่ชายเป็นกลายเป็นรถละ อ่ะ กูกลายเป็นอะไร พ่อมึงไอ้เหี้ย กูกลายเป็นตู้โง่ๆ อ่ะ โอ้ย ดูแต่ละอันที่มันให้กูมา เหี้ยแม่ง เอ้ย แจ่มแมวเลยครับพี่ มาครับผม เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ก็ต้องอยู่ในห้องนอนดิวะ ไอ้เหี้ย กูยืนกาหน้าเลย ไอ้เหี้ย นี่ ท้าทาย อู้คุย อุ๊ย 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 โอ้โห ปุ่มโคตรเล็กเลย ผมไม่ถนัดกับปุ่มเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ผมชอบปรับปุ่มใหญ่ๆไว้ก่อน จะได้เลื่อนทำอะไรได้ง่าย ปุ่มเล็กๆ ข้อดีของปุ่มเล็กก็ มันไว้ได้ง่ายดี แต่ข้อเสียของปุ่มเล็กคือแม่งกดยาก อุ๊ย อุ๊ย เหี้ย คือผมก็เลยไม่กลับปรับปุ่มเล็กนะ ถ้ามันกระโดดขึ้นมากูไปเลยอะ เอาดิ ถ้ากูแปลงร่างตอนนี้กูจบอะ ถ้าแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ๆอะ แต่ตัวด้านบนเนี้ยเห็นกู กูตายห่ามันอะ กูตายห่าหมด เออ เอามุมนี้แล้วกัน เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ หุย มุม OP นะเนี่ย เหี้ยแม่ง ขึ้นมาปุ๊บไปเลย กูโดดลงล่างนั้นเลยอะ ไม่มีใครมานะ เฮ้ย เงียบเหงากันไปแล้วนะ อยากท้าทายวะ ท้าทายอันดับมืด อยากลงกระโดดไปท้าทาย หนีกระโดดแม่งเลยไหม เออ ก็อยากกระโดดแต่ก็ไม่อยากตายวะ โว้ยเอ้ย กูกลายเป็นตัวเหี้ยแล้ว เฮ้ย โอ้โห เหี้ย มึงให้กูจู้ยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ตัวอันเท่าบ้าน นี่ร่างคนเลย สร้างร่างคน เป็นตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นอยู่บน โอ้โห กูตก เฮ้ย เฮ้ย สร้างร่าง สร้างร่างปลอมเนี่ย ล็อก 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 นี่ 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 เอ้ย เอ้ย สร้างร่างปลอม อยู่ตรงนี้ จริงแล้ว กูอยู่นี่ มาไหม มาปุ๊บกดแฟลชอะ กดแฟลชแล้ววิ่งอะ ให้มันยิงตัวปลอมกูไปอะ ไอ้เหี้ย มา เฮ้ย มีคนลงกดปะ ยิงแฟลชปุ๊บไปเลยเหี้ย กูจุกอะ 16 วิ มาแล้ว มาหรือเปล่า เสียงโคตรใกล้เลย จะแถม อ่ะ กูไปท้าทายอำนาจมืดหน่อยก่อน สวัสดีชาวโลก ชาวโลกมึงอยู่ไหนกัน กูมาแล้วจ้า ชาวโลก เอา ไอ้เหี้ย ไม่มีใครอยู่สักคน ไอ้ห่า <laughs> ไม่มีใครอยู่สักคนเลยอ่ะ โอ้ย เหงา ผมชอบเล่นเกมแบบนี้นะ แต่ต้องเป็นแบบ ผมไม่อยากเป็นคนหา มันหายากมากเลยเว้ย แต่พอเป็นคนซ่อนเนี่ยหา ผมซ่อนง่าย ง่ายมาก ง่ายมากเลย ขวยเอ้ย กูเพิ่งพูดไป กูไม่อยากเป็นคนหา เย็ดแม่ง ไม่เป็นไรเพื่อน FC นะเพื่อน เออ ไม่ใช่ FC ดิเหี้ย เอ้ย เพื่อน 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 เฮ้ย เฮ้ย เราสร้างไมตรีดีต่อกันเถอะ มา เพื่อน เพื่อน มันก็วิ่งอย่างเดียว มึงไม่ดูกูเลยไอ้สัส เฮ้ย ย่องย่องเลย อูอีอาเลย ไปหากันนะ ไป กดสแกนเรดาร์ ไอ้เหี้ย อย่ามาหลอกกูได้นะ <laughs> ไอ้คนอย่างกูอะ เก่งอยู่แล้ว <laughs> แต่ข้อเสียของไอ้เหี้ยนี่ก็คือ ถ้าเราอยู่ด้านล่างมันได้ยินเสียงด้านบนด้วยนะไอ้เหี้ย ถ้าเราอยู่ใต้ตึกอะ เฮ้ย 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 โอ้ย ไอ้เหี้ย มันไปยิงโดนนู่นด้วยไอ้เหี้ย อุตส่าห์ยิงโดนหนึ่งตัว นี่สินะ ทำไมเขาไม่ยิงกันไอ้เหี้ย ยิงปุ๊บมันไปโดนตรงโซนอื่นแล้วมันตายเว้ย ไอ้เหี้ย มันโดนด้านนอกมันก็ตาย ไอ้เหี้ย นี่คือข้อเสีย มันโดนอะไรนิดอะไรหน่อยแม่งตายห่าได้เลยอะ ขนาดโดนด้านนอกไม่เกี่ยว ด้านในแม่งยังตายได้ไอ้เหี้ย ขนาดเมื่อกี้ยิงโดนเสาอะนะ มันตายเลยอะ ไหนดูเพื่อนหน่อยสิ แต่ละคน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยจุก ไอ้เหี้ยจุกระดับขั้นสุดยอด เอาหายไปแล้ว เอาไอ้เหี้ย เหมือนเพื่อนกูเป็นผู้เล่นใหม่เลยอะ มันดูแบบงึกๆงักๆ งึกๆงักๆอะ แต่เราอย่าไปดูถูกเขาดีกว่านะ มัน เอ้ย แต่เขา Silver เลยนะ โอ้ นี่ Diamond เลย นี่ อันนี้เขามีความเชี่ยวชาญนะ แบบยืน AFK เพื่อความเชี่ยวชาญ เอาเหลือสองคนแล้วเหรอ เอาเหลือคนเดียวแล้วไอ้เหี้ย แม่งตายห่าแล้ว เออ เฮ้ย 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 สุดโหด ไอ้เหี้ย สุดโหดว่ะไอ้เหี้ย เพื่อน เพื่อนแม่งสุดโหด เฮ้ย สุดโหดว่ะ สุดโหด เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน อีกสี่ตัวมันจะไหวเหรอวะ เพื่อน เอ้ย เอ้ย ได้ ได้ มันฆ่าเยอะกว่ากูอีกนะเนี่ย เอาจริงๆ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ โอ้โห เพื่อน เออ เฮ้ย กูอยากเป็นคนซ่อน กูไม่ใช่อยากเป็นคนหา <laughs> อ่ะ คราวนี้แหละ กูเป็นคนหาแล้ว ไม่มีวันเป็นคนซ่อนได้สองครั้งติดหรอก เอ้ย ไม่ใช่ดิ กูไม่ใช่ว่าจะเป็นคนหาสองครั้งติดหรอกนะ กูชอบเป็นคนซ่อน แปลงตัวเลย เปลี่ยนตัวอีกตัว อุ้ย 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 ความเร็ว ความเร็วนี่มันอะไรกัน เฮ้ย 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 ความเร็วนี่มันอะไรกัน ไอ้เหี้ย บรรลัยกัลป์ ไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้ย สุดโหดดิ เฮ้ย เฮ้ย ถ้ากูเป็นไอ้เหี้ยนี่แบบ กูบอกเลย กูโจ๊กอะ โจ๊ก โจ๊ก โจ๊กอะ มา ใครๆก็ยิงกูไม่โดนหรอก กูโดดเล่นเลยเนี่ย กูโดดเล่นเลย กูโดดเล่นเลย สแกนกูให้เจอสิ เจอแล้วมึงจะยิงกูโดนเนอะ นี่ อุ้ย โคตรโหด โคตรโหด นี่ กูโดดเล่นเลย กูโดดเล่นเลย มาดิ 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 กูเดินจงกรมมาไอ้เหี้ย มา กูเดินจงกรมมา โอ้เหี้ย หูฟังแบตกูก็จะหมดอีก เอ๊ะ แป๊บ แป๊บ ขอโอกาสกูไปเอาหูฟังก่อนได้ไหม หูฟังกูไม่ได้อยู่ตรงนี้ แป๊บหนึ่ง แม่งเอ้ย แป๊บ ลืม หูฟังยัง หูฟังไม่ได้เอามา แป๊บ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห หูฟังแบตกูก็จะหมดแป๊บนึง เฮ้ย ชบปะ เฮ้ย ชบปะ ชบปะ ชึด ชบ หายตัว โคตรโหดเลย เฮ้ย โคตรโหดอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอา กูไม่โหดละ ตอนนี้กูกากละ กูไม่โหดละ กูเอา กูไม่โหดละ สั่งแยก เอ้ย เอ้ย ตู้เย็นได้อยู่ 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 โหย หูฟังแบตกูก็จะหมด โอ้ย เอ้ย ยืย ปีนบันได ตู้เย็นปีนบันไดได้ โอ้ย อย่างโหดเลย เฮ้ย เฮ้ย มันไม่มาหรอก เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 เฮ้ย เฮ้ย จุก จุก หากู Taking fire! เฮ้ย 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 เออ ขี้แตกเลยเหี้ยเอ้ย กูจะหลบได้หรือแล้ว อยากเปิดแฟลชนะ แต่มันเปิดไม่ทันเนี่ย หูฟังกูก็จะแบตจะหมด ไอ้เหี้ย โอ้โห มึงใช้ปืนขนาดนั้น จะไปหลบได้มั้ย แป๊บนึงกูถอดหูฟังก่อน เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ใช้แม่งแล้วหูฟังอ่ะ เนี่ย มา ลำโพงสดๆ ดุ้นๆ เนี่ยแหละ มา เฮ้ย โอ้ ไม่ชนะ โอ้ย แต่ได้ที่ 3 เอ้ย ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เอ้ย เดี๋ยวชื่อมันใส่อีโมจิได้ด้วยเหรอวะ กูเพิ่งรู้ ชื่อแม่งใส่อีโมจิได้ด้วย โอ้ย นี่กูเห็นแล้วท้อแท้ว่ะ โอเคครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะผม ก็ ไอ้เหี้ย คนดูน่าจะปิดคลิปกูตั้งแต่ 1 วินาทีแล้วไอ้เหี้ยแม่ง ก็ไว้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้งานทำคลิปต่อไปนะครับผม เจอกันนะครับ บุยบุย